สวัสดีนะคะเพื่อนเพื่อน FC บ้านสวนวันนี้เราทำอะไรคะ
หมักดินปรุงดินครับ
เราจะปรุงดินหมักดินเพื่อใช้ในการปลูกฝรั่งนะคะ สายพันธุ์ต่างๆที่เราสะสมเอาไว้ในบ้านสวน ตอนแรกเราก็ซื้อดินพร้อมปลูกเนาะ
ครับ
ซื้อมาก็คือใช้ได้ดีแต่ว่าต้นทุนมันสูง ค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงเราก็เลยจะปรุงดินกันเอง ก็เดี๋ยวมาดูนะคะจะมีส่วนผสมอะไรบ้างไปดูกันว่า เราทำการปรุงดินอย่างไร เราใช้หน้าดินใช่ไหมคะ
ครับ
หน้าดิน
จะเป็นดินทรายสัก 80% ดินตรงนี้จะทรายจะประมาณ
80%
80%
ดินที่บ้านสวนเราจะเป็นดินทรายนะคะ ก็เราใช้ดินตรงโนนตรงนี้แหละ ใช้เป็นหน้าดินที่มาผสมกับอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีนะครับ กากมะพร้าวสับนะครับ กระสอบหนึ่งครับกระสอบใหญ่
กระสอบใหญ่
ปุ๋ยขี้วัวนม1 2กระสอบครับผม แกลบดำ1กระสอบ ใบก้ามปูนะครับ2
สองกระสอบ
ถุงปุ๋ยนะครับ
สองถุงปุ๋ย แล้วเรามี EM อยู่เนาะเพราะว่าเขาแนะนำให้รดด้วย
ครับ
EM
ก็จะทำการคลุกเคล้าก่อนนะครับ
ก็เมื่อวานเรามาตีกรอบเอาไว้ใช้อิฐบล็อก มาตีกรอบเพื่อใช้ในการ หมักดินปรุงดิน ก็คือ เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่าง เสร็จแล้วราดด้วย EM ให้แบบว่าเขาเรียกไงอ่ะ
ช่วยย่อยให้เร็วขึ้น
ใช่ช่วยย่อย จะหมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็สามารถเริ่มเอาไปใช้ปลูกดินไอ้ปลูกต้นไม้ได้ โอเคนะคะ กันนี้ค่ะเป็นสูตรปรุงดินง่ายๆของบ้านสวนณพอเพียง
รถไปครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเอามาให้
ชั้นแรก
ชั้นแรกโอเคครับ ไป ตุนใครตุน
ช่วยหน่อยสิสวน
นำพี่ไปเลยไปเอา EM มาให้พี่ต้อมเร็วไปเลยไปกระท่อมหน่อย นำทางไปกระท่อมหน่อยครับ <laughs> คือเราหา EM ไม่เจอนะคะเราน่าจะใช้ในการหมักเศษอาหารไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยจะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแทน
ประมาณ100 มิลลิลิตรต่อน้ำ100 ลิตร เราก็จะใช้ประมาณ100 มิลลิลิตรนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก ขวดนี้มัน600แต่ก็ครึ่งก่อน
ครึ่ง
300 150 100จะอยู่ประมาณนี้
100มิลลิลิตรต่อ
น้ำ100 ลิตรครับผมอันนี้ในสูตรเราเองนะครับ
สูตรเราเอง
เราอยากให้มันย่อยไวครับ
อันนี้มันเป็นหัวเชื้อ
ใช่ครับ
โอเค ผสมผสมผสมแล้วเราก็จะ ราด ลงไปในดิน <laughs> นี่เป็นแปลงสะสมสายพันธุ์ฝรั่งของบ้านสวนโอเค เราก็จะตามคุณเข้าไป จะราดเป็นชั้นๆโอ้ยระวังครับ เป็นไรเปล่า
เข้าเลยนะ
จริงอะ
คมมากนี่เดินเฉียดๆเนี่ย
ระวัง อุดมไปด้วย
ดูไปด้วยขี้
<laughs> แร่ธาตุ <laughs> ต้นไม้จะได้โตไวๆแข็งแรง
ถุงเอามาจากไหนนะครับ
คุณนายแม่ให้มาค่ะ พอไหมคะ ถ้าคุมได้อยู่ พอดีแหละ พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
เหมือนรู้อะ
<laughs> อยากได้อะไรคุณนายแม่จัดให้ ดูตุน สบายเหลือเกินตุน เจ้าไข่ตุน จอมป่วน เรียบร้อยแล้วค่ะ ดินหมักของเรา
ช่วงนี้จะห่างหายจากบ้านสวนนะครับ
<laughs>
<laughs> ทำภารกิจแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
ภารกิจเยอะ
ช่วงฝนด้วยมันก็เลย ปล่อยให้ต้นไม้อยู่แบบ ฝนทดแทนนะ
ฝนรดน้ำช่วย
เพราะปกติต้องรดน้ำทุกวันครับในบ้านสวนก็ น่าจะเป็นช่วง2 อาทิตย์3 อาทิตย์นี่แหละที่ว่าเบาขึ้นครับเรื่องรดน้ำก็ได้มีเวลากลับไปที่บ้านที่ราชภัฏด้วยครับ เพราะว่ามีสวนของ
คุณนายแม่
คุณนายแม่ <laughs> อยู่ที่นู่นครับ
<laughs> ต้องไปช่วย โอเคค่ะสวัสดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ